สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอปรากฏการณ์ทางการเมือง เรื่องสภาล่มวาระแก้ไขรัฐธรรมนูญในวันที่ สิบสาม สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเราจะมาคุยกันในเรื่อง ทำไมพรรคภูมิใจไทยจึงไม่เห็นด้วยกับวาระแก้ไขรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย สำหรับรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถือได้ว่าเป็นฉบับที่สอดไส้เผด็จการ เนื่องจากจัดทำโดยคณะคสช.ที่เข้ามายึดอำนาจในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รัฐธรรมนูญฉบับนี้มีการเขียนที่พยายามสืบทอดอำนาจเผด็จการทางทหาร โดยเอื้อประโยชน์ต่อพวกพ้อง ท่าทีการแสดงออกทางการเมืองของพรรคภูมิใจไทยที่ไม่ได้ต่อต้าน สมาชิกบางส่วนก็สนับสนุนแนวทางของรัฐบาลทหารช่วงเปลี่ยนผ่าน รวมถึงมีส่วนร่วมในเวทีทางการเมืองที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของคณะคสช.การแก้ไขรัฐธรรมนูญในวันที่ สิบสาม สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มีญัตติพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขเพิ่มเติม แก้ไขมาตรา สองห้าหก และเพิ่มหมวด สิบห้าทับหนึ่ง สำหรับพรรคภูมิใจไทยแล้วแสดงออกในลักษณะที่ไม่เห็นด้วยอย่างถึงที่สุด โดยเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยลุกขึ้นแจ้งต่อประธานว่า วาระที่จะเข้าสู่พิจารณาสุ่มเสี่ยงว่าผิดหรือขัดคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ จึงขอไม่เข้าร่วมพิจารณา จากนั้นได้นำทีมสสของพรรคภูมิใจไทยที่พร้อมกันใส่เสื้อสีน้ำเงิน เดินออกจากหอประชุม
สามารถอธิบายได้โดยใช้การศึกษาจากแบบกลุ่มเข้ามาอธิบายปรากฏการณ์ โดยเริ่มจากกลุ่มผลประโยชน์ตามทัศนะของกาเบรียล แอลมอนด์ และบิกแฮม พาเวล แบ่งออกเป็นสี่ประเภท ซึ่งประเด็นข้างต้นนะคะจะอยู่ในประเภทที่สามนั่นก็คือ กลุ่มผลประโยชน์ที่มีการรวมตัวกันในรูปแบบของสถาบัน Institutional Interest Group ส่วนใหญ่มักจะอยู่ในรูปแบบของพรรคการเมือง กองทัพ และอื่นๆ สำหรับพรรคการเมืองนะคะ เกิดขึ้นจากการที่คณะบุคคลที่มีอุดมการณ์คล้ายคลึงกันมารวมตัวกัน เพื่อที่จะตั้งองค์กรขึ้นมา โดยมีจุดมุ่งหมายที่จะขึ้นเป็นรัฐบาล สำหรับกลุ่มผลประโยชน์ในรูปแบบของสถาบันพรรคการเมือง การที่จะเข้าไปมีบทบาท เพื่อที่จะมีอำนาจในการบริหารประเทศ รวมถึงการป้องกันกลุ่มผลประโยชน์ของตนเอง มักจะมีการแข่งขันกันระหว่างกลุ่มผลประโยชน์ในรูปแบบของสถาบันที่เป็นพรรคการเมือง เช่นกรณีข้างต้นนะคะ ที่พรรคภูมิใจไทยได้มีการแสดงออกว่าไม่สนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญ แต่ในขณะเดียวกันพรรคประชาชนและพรรคเพื่อไทยต่างก็ให้การสนับสนุนค่ะ
การที่พรรคภูมิใจไทยนะครับได้ใช้ข้ออ้างถึงคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญนะครับ และไม่เข้าร่วมญัตติพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ ก็ อาจสืบเนื่องมาจากได้ว่าอุดมการณ์ของทางพรรคนะครับที่มีความแตกต่างนะครับจากพรรคอื่นในประเทศไทยเรานะครับ และรวมถึงอาจได้รับอิทธิพลด้านความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มผลประโยชน์และ พรรคการเมืองด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งสามารถนำมาอธิบายเพิ่มเติมได้นะครับ โดยที่ใช้แนวทางระบบของเดวิด ดิสตันนะครับ โดยที่ รัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ เนี่ยมีเค้าโครงที่สอดไส้เผด็จการอยู่นะครับ โดยเฉพาะการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภานะครับที่ได้มาจากการแต่งตั้งโดยคสช.เองนะครับ และรวมถึงการเลือกนายกรัฐมนตรีที่สวเนี่ยมีอำนาจมากเกินไปด้วยนะครับ ซึ่งนี้เนี่ยอาจจะเป็นกลายเป็นข้อเรียกร้องนะครับที่นำไปสู่ปัจจัยนำเข้านะครับหรือว่า input และนำไปสู่ political system นะครับแล้วก็คือระบบการเมืองนะครับซึ่ง อาจจะคือเรื่องของการพิจารณาของรัฐสภาบทบาทของศาลรัฐธรรมนูญรวมถึงท่าทีของพรรคการเมืองในการ แก้ไขนู่นนั่นนี่นะครับผมซึ่งในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันก็จะนำไปสู่ปัจจัยนำออกนะครับหรือว่า output นั่นเอง โดยที่ผลที่ออกมาเนี่ยก็ อาจจะเป็นในทางด้านที่ดีและไม่ดีนะครับอย่างในเหตุการณ์นี้เนี่ยก็ การประชุมในวันที่ สิบสามและสิบสี่ เนี่ยก็ล้มไม่เป็นท่านะครับ ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะครับข้อเสนอหรือว่าข้อเรียกร้องต่างๆเนี่ยนะครับที่ต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย ที่มันต้องผ่านกระบวนการต่างๆทางการเมืองนะครับโดยเฉพาะระบบการเมืองนะครับ political system นะครับจนออกมาเป็นปัจจัยนำออกหรือว่า output เนี่ยนะครับอาจไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ของข้อเรียกร้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่ง อาจขึ้นอยู่กับ ระบบการเมืองนะครับที่กำหนดออกมาว่าเอ้ยจะอยู่ในรูปแบบใดนะครับซึ่งมันแสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าเออยังมีปัจจัยอื่นอีกนะครับที่เข้ามามีส่วน เกี่ยวข้องและก็มีบทบาทสำคัญนะครับในระบบการเมืองไทยของประเทศเรา